ทุกคนตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไปอุดรกันเราจะไปนาคา แต่ว่าขึ้นเครื่องไปอุดร แต่ว่าเราสายมาก ตอนนี้ สายไม่พอยังต้องขึ้นรถบัสอีกทุกคน
ตอนนี้เราถึงที่อุดรธานีแล้วนะคะ เป็นเวลา8:30พอดี โอ้โห ท้องฟ้าแจ่มใสปลอดโปร่งแดดจ้ามาก เดี๋ยวเราจองรถเช่าไว้ใช่ไหม
ใช่แล้ว
บินจากดอนเมืองประมาณ7 โมง
7:20
7:20ก็ถึงประมาณ8:30โอ้แดด อุ่นๆ ไม่ร้อนมากเพราะอยู่ตอนเช้าอยู่นะคะ
เช้าอยู่
นี่นะคะท่าอัศจรรย์อุดรธานีมาอีกแล้วครั้งที่2
มาครั้งใช่
ปกติเขาจะไปลงไหนกันนะคะ
อ่ะเราจะไปนาคา เราก็เดี๋ยวเขาจะไปลงนครพนม หรือไม่ก็สกลนคร
เราอะ เราอุดรก่อน
อุดรเลย
<laughs> ต้องขับรถไปบึงกาฬอีกประมาณ 2-3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมง
ไม่เป็นไรเพราะว่าเรามี secret ร้านเด็ดแถวนี้
ใช่รอบที่แล้วเราก็มาลงที่นี่แล้วเราก็ไปบังเอิญเจอร้านร้านหนึ่งแล้วเราก็อยากมาอีกร้านนี้คือเด็ดมากเดี๋ยวถ่ายให้ดู
ใช่ เดี๋ยว ไม่รู้เปิดหรือยัง
ไม่รู้จะปิดไปแล้วหรือเปล่าด้วย
ตอนนั้นเรามานะคะปีแล้วคือปีต้นปีมีนา65นะคะ อันนี้ปี67แล้ว
ใช่
ก็ มาตามคำเรียกร้องของเรากันนะคะ นี่เรามาสมาชิกของเรามี4คนนะ
สี่คนใช่
แล้วก็ หนุ่มๆ2คน นี่ได้รถแล้ว เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเรา เอาของขึ้นรถแล้วก็เดี๋ยว ไปหาข้าวเช้ากินกันแถวนี้ก่อนนะคะ ก็จะไปพาไปร้านกาแฟที่บอกว่าอร่อย นะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้เราแวะมาทานข้าวนะ
ใช่อยู่ในเมืองอุดรเลย
ใช่
แอปกินแก้แพ้ป่ะ
ชื่อว่า
ปอ
โภชนา
เดี๋ยวง่วง
โภชนา
ก็จะมีอาหารหลากหลายมีหมูแดงหมูกรอบมีต้มเลือดหมู
ไม่ง่วงเป็นแบบไม่ง่วงอ๋อเป็นเม็ดไม่ง่วงนะเม็ดไม่ง่วงเลย แล้วก็
แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวก็มีหมูสะเต๊ะด้วย
กินเม็ดเดียวทั้งวันหายเลย
มีหมูสะเต๊ะกำลังย่างอยู่นะคะทุกคน เมนูแรกนะคะ นี่หมูสะเต๊ะย่างใหม่ๆหอมๆพร้อมน้ำจิ้ม2แบบก็คือ อุ้ยร้อนร้อนควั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 นอาชิมจ้า
นี่
โอ้โห
นี่นะคะของเราเป็นต้มยำ บะหมี่ต้มยำ เส้นเป็นเส้นแบบนี้เลย แบบเข้มๆอ่ะไม่เคยเห็นนะ อุ้ย มีแต่เป็นน้อยมากตรงนั้นเป็นเนื้อ
โหเยอะมาก
ได้เยอะมากทุกคน นี่นะคะเป็นหมูแดงหมูกรอบ
อืม ร้อนมาก
ร้อน
อร่อยจืดๆดี
อร่อยจืดๆแปลว่าอะไรว่าอร่อยจืดๆ
อร่อยแบบต้มจืดนะต้มเลือดหมู
โอเคไปกินกันก่อนนะครับ
แบบฉ่ำๆนี่นะคะจิ้มไปนะคะเคี้ยวได้หรือเปล่า
ชิมไหมอ่ะ
อืม นุ่มมาก
หมูนุ่มมาก
อืม ดีอ่ะ น้ำจิ้มก็ดี
แนะนำนะ
อันนี้ต้องสั่ง
นี่นะคะเราก็มาถึงแล้วร้านกาแฟที่เราจะต้องมาทำให้เราต้องขึ้นเครื่องมาลงที่อุดร
จริงหรือเปล่า <laughs> เราข้อมูลไม่อัปเดตเองหรือเปล่า ไม่แต่ร้านเนี้ยที่มาคราวที่แล้วคือเอากาแฟเขาอร่อยจริงนะทุกคน
เขาก็จะตกแต่งสไตล์มินิมอลถ้าใครจะมาไปบึงกาฬไปนาคานะมาลงเครื่องที่อุดรแล้วก็แวะกาแฟร้านนี้
เดี๋ยวไปดู
เขาได้ user choice ด้วย
ชื่อว่าร้าน Option ก็จะเป็น Dirty นี่นะคะ เมนู signature ของเขานี่
ชาไทยค่ะ
ชาไทย
คราวที่แล้วเหมือนยังไม่มีนะชาไทยอ่ะ
เหรออันนี้ก็ black coffee เหรอ โอเคเดี๋ยวเรากินกาแฟร้านนี้เสร็จเนาะแล้วก็
จะไปบึงกาฬ
ไป ตรงเลยเนาะ
ใช่ไปบึงกาฬเลย
โอเค โอเคได้
ชาไทยอร่อยมาก
โอเคจะเจอกันจ้า
นี่นะคะเราอยู่ที่พักของเรานะคะที่บึงกาฬชื่อว่าอยู่สบายนะคะ
ถึงที่พักแล้วตอนบ่ายเรามีนัดพิธีบวงสรวงไว้ที่ศาล่
ใช
ปู่อือลือ
ปู่อือลือใช่ที่บึงโขงหลง
ครั้งที่แล้วเราไม่ได้ไปเนาะ
ใช่ให้ที่แล้ว
ครั้งนี้เราตั้งใจมากว่าเราต้องมาให้ได้ เดี๋ยวพักผ่อนแป๊บนึงแล้วก็ ค่อยออกไปประมาณบ่ายสองบ้านแบบน่ารักมาก ใหญ่มาก
ใช่ ใหญ่มาก
ใหญ่เกินขึ้น
คือห้องมันกว้างมากอ่ะ
คืนละ600นะทุกคนไม่แพงเลย อันนี้เป็นแบบ2ห้องติดกันที่เราจองมานะคะเป็น2ห้องติดกัน เดี๋ยวขึ้นรีวิวให้ดูนะคะ
ห้องที่เราจองนะคะก็จะเป็นห้องนั่งเล่นอย่างนี้แล้วก็ทีวี แล้วก็ตู้เย็น น้ำนี่ มีไดร์เป่าผมด้วย แล้วก็เป็นห้องนอนหนึ่งห้องห้องนอนก็ประมาณนี้ ก็นี่นะคะเป็นห้องน้ำข้างในตัวอยู่ข้างหลัง ใหญ่อยู่นะทุกคนคือละ600ถือว่าไม่แพงนะ นี่นะคะเราอยู่ที่ท่าเรือวิรุณนาคานะคะ เราก็จะมาทำพิธีบวงสรวงกันก่อนนะ นี่นะคะเราก็กำลังจะไปลงเรือเราเรือนี้นะคะ เรากำลังไปแล้วทุกคน แดดร้อนมาก อย่าหามาตอนบ่ายนะ
มาตอนเย็นๆนะแนะนำนะ
มาตอนเย็นๆนะแนะนำ ค่ะตอนนี้ตอนเย็นแล้วนะคะ เราก็มากินหมูกระทะจิ้มจุ่มที่ร้านจีจีนะคะ ก็จะอยู่ที่ริมโขงหลงเลย แล้วก็ขับรถมาไม่ไกลจากที่พักนะคะ นี่นะคะเราได้ย้ายโต๊ะแล้วนะ ก็จะมาริมโขงแบบนี้เลย
ไหนเนื้ออันนี้เนื้อใช่ไหม
นี่นะคะในเซ็ต
อันนี้หมู
หมูกระทะที่เราสั่งมา
เป็นชุดรวมมิตรเลยก็มีทั้ง เนื้อหมูทะเล
อืม ใหญ่มากนะถือว่าเยอะนะ
แล้วที่เนี่ยจะมีเตาให้เลือกหลายเตา มีเตาหมูกระทะ
อืม
เตาแจ่ว แล้วก็เตาที่เป็นย่างเนย
อ๋อ
แล้วก็มีเตาไฟฟ้า
ไฟฟ้าด้วย อันนี้เป็นตำหลวงพระบางนะที่เราสั่งมา
ตำหลวงพระบาง
เป็นเส้นแบบนี้ครับใส่กะปิ
คือเรา
ไม่
ใช่เราไม่เคยกินเลย เคยกินไหม
เออ ไม่เคยกิน หอยแครงลวกนะคะ
มีหอยแครงลวก
ของทอดหมดอย่างนั้นเดี๋ยวคอหมูย่าง
ไหนเรามากินตำหลวงพระบางสิ first time ใช่ไหม
เป็น หลวงพระ บาง ใช่ first time เป็นเส้นแบบมะละกอขูดแบบนี้นะ แล้ว
อืม
กะปิกะปิหน่อย น้ำลายแตก
ใส่กะปิด้วยเหรอ
กะปิหลวงพระบางต้องใส่กะปิ
ไหนบอกไม่เคยกินไง
เขารู้ไงรู้ ขอชิมหน่อยนะ อืม
เป็นไง
ใช่อร่อยมาก
แซ่บเลยเหรอ
แซ่บเลยอ่ะ
ไหนขอลองชิมหน่อย
อืม นัวมากอ่ะ
เหรอ
อืม มานี่คือซอยจุ๊สีสวยมากอ่ะคอหมูย่างก็น่ากินดูดิ
เป็นไง
อร่อยทุกอย่างอืม
เนาะ ขอไปกินก่อนนะคะบ๊ายบาย
โอเค จูม
สวัสดีค่ะ เช้าวันที่2นะคะ เวลาตอนนี้เป็นเวลา 6:30 นะคะ เราก็กำลังจะเตรียมตัวไปขึ้นถ้ำนาคากันนะคะ แต่ว่าที่พักเรานี่ มี น้ำเต้าหู้ ปลาท่องโก เพื่อนพร้อม
เราเตรียมเวย์โปรตีนมากินค่ะ
โดบแต่เช้าก็มีขนมปังปิ้งแล้วก็โอวัลตินกาแฟเนาะอันนี้ นี่นะคะเราก็มาถึงถ้ำนาคาแล้วนี่เป็นป้าย
ตอนนี้ประมาณ7 โมงนะคะทุกคน
ใช่
อันนี้เราขึ้นถ้ำเป็นครั้งที่2แล้ว
ใช่แล้ว
2 ปี
เปลี่ยนไปเยอะเนาะ2 ปี
ใช่พัฒนาขึ้นเยอะมาก
ใช่
แต่ กี่ชั่วโมงวะตอนนั้นแบบเที่ยงเที่ยงว่าถึงอะ
ถึงเที่ยงอ่ะ
ประมาณนั้นอะครั้งนี้เริ่ม7 โมงเหมือนกัน
เริ่ม7 โมงเหมือนเดิม
แต่ครั้งที่แล้วอะมีฝนตก
อ๋อเรากว่าจะได้ขึ้นก็เรารอฝนอีกประมาณพักห่นึ่ง
ตอนเช้า ใช โอเคเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ ตอนนี้เราถึง
หน้าทางขึ้นแล้วนะคะ
ทาง ขึ้นแล้วนะคะ7:30พร้อมโอ้
25
อากาศครึ้มๆนี่คือทางขึ้นของเรานะคะ
เป็นลูกเล่น
เราก็จะเดินเข้าไปนะ โอเค จุดแรกก็จะมาขออนุญาตขึ้นเขาก่อนนะคะ ขออนุญาตถ่ายด้วยนะคะ ถ้ำนาคาก็กี่1,300 เมตรเหรอคะ อ๋อ เราตามนี้ไป นี่ก็มุด เต่า
อ๋อประตูเต่าโอเค
นี่คือประตูเต่า
ถ้าก็ยืน
A คือเริ่มนะคะทุกคน มี A ถึง Z ใช่ไหมเอ้ย A ถึงอะไรอะ
A ถึง L
ถึง L เอา
L นี่ถ้ำนาคาแต่ว่าเป็นจุดเริ่มต้นข้างบน
Z ไปแต่ โอเคอุปกรณ์ที่ต้องมีเลยคือถุงมือนะ อุ้ย เพราะว่ามันต้องเกาะเชือกตลอด
อืม
จุด B
ดีแล้ว นี่นะคะทุกคนก็จะเป็นทางขึ้นบันไดอย่างนี้นะ ก็อันนี้จากจุด B จะไปจุด C แล้ว ที่จุด C นะคะ ก็จะมี ที่นั่งพักแบบนี้ C ถึง E จะเป็นทางชันอย่างนี้เลยนะคะ
A B C D E
นี่ ต้องพักบ่อยๆ พอพ้นจาก E ไปแล้วก็จะเป็นทางลาดแล้ว นี่
นั่งพักอยู่นะคะ เหนื่อยมาก
ร้อนนะคะ
จุด E ทางขึ้นมาเขาบอกว่า A ถึง E คือโหดมาก คือทางวัดใจของเรา แต่ทางขึ้นมาก็ยังมีบันไดอยู่แต่ก็จะง่ายขึ้น เขาบอกว่าตรงนี้คือต้นไผ่หญ้าที่ใหญ่ที่สุดในโลก แบมบูที่ใหญ่ที่สุด
อ่า
ใหญ่ยังไงอ๋อ
มันก็ดูไม่ใหญ่นะ เอฟแล้วจ้า
ครึ่งทางแล้วเหรอ
เครื่องครึ่งทางแล้วครับ นี่นะคะเขาไกด์บอกว่าเหมือนรังผึ้งนะ ก็จะเป็นเหมือนปรากฏการณ์ sun crack นะคะ เป็น ปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดจากการแตกของผิวหน้าของหิน เกิดจากอุณหภูมิที่แตกต่างกัน แบบกลางวันกลางคืนเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โคนบันไดนี้แบบ สูงกว่าที่เจอเมื่อกี้อีกอะ เราก็อย่าโฟกัสกับขั้นนะ ค่อยๆก้าวขึ้นไป ไม่ไหวก็หยุดพัก ใช่ไหมโจ้
ใช่ ไม่ไหวก็หยุดพัก
โคตรอย่างชัน
ชันมาก จีแล้ว
นี่นะคะ จ๊ะเอ๋ ช่องดารา เข้าได้ไหมคะ
เขาได้
เฮ้ย สุดยอด
ได้แล้วนะ เจแล้วครับ
อยู่ตัวเคแล้วนะคะ แล้วก็เราไม่อยากจะแพนกล้องไปข้างหน้าเลยทุกคน ทุกคนจะท้อ
บันได
เดี๋ยวเราถึงขนาดนี้แล้ว
เหมือนรอบที่แล้วอ่ะมันยังไม่ม
ยังไม่ได้สีร้าง
อันนี้รอบที่แล้วเราจะขึ้นอีกทางหนึ่งแล้วก็ทางเนี้ยเพิ่งสร้างใหม่
เออ
นี่เลยบันไดล้วนๆ
ถ่ายรูปกัน
ตอนนี้ค่ะเราก็อยู่ในจุด ทางเข้าถ้ำแล้ว ก็จะต้องมารอจับบัตรคิวอยู่ตรงบริเวณนี้นะคะ
ไกด์เขาไปจับรอเราละ
ใช่แล้ว
ใช้เวลาเดินทางมาถึงนี่ตั้งแต่ 7:30 ตอนนี้ 9 โมง
ก็ประมาณชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่ง
ก็ไม่ได้
จุดนี้ก็คือเฮ้ย
จุดเป็นจุดพักกินข้าวใช่
กินข้าวได้แล้ว
ใช่จุดนี้เป็นจุดทานข้าว
แล้ว เราได้คิวที่ 51 ใช่ไหมคะ
ขอดูเลขเลยเอาไปเก็บ
เดินลงไปข้างหลัง
นี่ 51 นะคะ รอบที่แล้วเราได้ 19
เออ
นี่นะคะเรากำลังลงเข้าถ้ำกันนะคะ ก็ รอประมาณ เท่าไหร่ชั่วโมง
ชั่วโมงหนึ่ง นี่คือทางไปเสียนที่สี่นะคะ
เขาจะมีชื่อนะ
เสียนที่สี่วิรุณเทพ
หลวงปู่สาวอันนี้คือเจดีย์หลวงปู่วัง หลวงปู่สาวเป็นหน้าตาของหลวงปู่วัง อันนั้นน่ะเป็นภูลังกา นี่นะคะถึงแล้วนะคะถ้ำหลวงปู่วังค่ะ ก็เป็นสถานที่ที่มาเปิดกระเป๋าตังค์กันนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ไปถ้ำหลวงปู่วังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไปโกย เงินโกยกระเป๋ากัน แล้วก็
แบตจะหมดแล้ว
พอต่อมานะคะก็จะ มา ต่อแถว ไปเสียนที่หนึ่งกัน ก็ตอนนี้คนเยอะมากวันนี้ นี่
เป็นทางลงแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเที่ยงเกือบครึ่งแล้ว วันนี้ใช้เวลานานกว่าปกติเพราะว่าเป็นวันหยุดด้วยนะคะ เมื่อกี้ก็คือต่อคิวถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค ไปเจอกันเสียงที่3เป็นทางลงแล้วก็จะชิวๆหน่อยนะ ทุกคนตอนนี้เราลงมาแล้วนะ ถึงจุด
เอ
A
ก็คือใช้เวลาไปตอนนี้เราบ่ายโมงจะครึ่งแล้ว ก็ใช้เวลาไปหลายชั่วโมงเหมือนกันนะรอบนี้
เออ
มันเป็นเพราะว่าคนเยอะด้วยแล้วเราต่อคิวเข้าถ้ำกับ ตอนที่ไหว้เสียงที่หนึ่งด้วย
เออ นิดนึงเนาะ
ก็เลยเวลานานนิดนึง
ใช่
ตอนนี้นะคะเราก็ลงมาถึงข้างล่างแล้วนะคะ เราใช้เวลาตั้งแต่7:30ถึงบ่ายโมงครึ่งก็ใช้เวลาทั้งหมด6 ชั่วโมงนะคะ
ชั่วโมง
ก็ใครจะมานะ ก็แนะนำให้มาแต่เช้ามันจะไม่ค่อ่ยร้อน
ใช อือฮึแล้วก็ตอนปีนี้ปี67ที่มาใช่ไหมรู้สึกเขาทำทางแบบดีมากนะคะ ไม่เหนื่อยเหมือนตอนที่เรามาครั้งแรกปี65เนาะ
ใช่ใช่ใช่
เหนื่อยน้อยกว่า แล้วก็เป็นบันไดก็จริงอะแต่ก็แบบทางลัดมันแบบเป็นทางลัดและดีขึ้นเออ
เป็นทางลัดดีขึ้นทางที่แล้วมันจะมีแบบไต่ชงไต่เชือกด้วย
เออ ถ้าไม่มาวันหยุดก็จะเร็วกว่านี้เนาะปกตินี่ตอนเที่ยงตอนนั้นก็ถึงแล้วเนาะลงมา อันนี้บ่ายโมงครึ่งนิดหน่อย
ใช่
ทุกคนต้องมาแบบให้ได้เลยด้วยความศรัทธา
ใช่ค่ะแนะนำให้มาวันธรรมดาคนจะน้อย
นะคะ อืม ช่วงหน้าปลายฝนอย่างเงี้ยโอเคเลยนะ ตอนนี้นะคะ เราถึงสนามบินอุดรแล้วนะคะ ประมาณ บ่ายเกือบบ่ายสามนะ เรา ขึ้นเครื่องประมาณบ่าย 3:40นะคะ หลังจากที่เราลงมาจากนาคานะคะ เราก็ไปกินอะไรนิดหน่อยธรรมดานะ ไม่ได้ไปไหนเลย เพราะว่าตุยนะคะ ตอนเย็นก็กินหมูกระทะธรรมดาอะไรเฉยๆเนาะ แล้วก็
อืม
ตอนนี้อาการเริ่มมาหรือยังคะ
ตึงๆแล้วค่ะตึงๆที่ขาแล้ว
ที่น่องนี่คือ เจ็บหมดแล้วนะคะ ตอนนี้
ใช่
โอเคทริปนาคา 2024 นะคะ
ก็จบเท่านี้ก็เดี๋ยว่
ใช
ทริปหน้าไปไหนติดตามกันด้วยนะคะ
บ๊ายบาย go go
ฝากติดตามกันเยอะๆนะ
กด sub ด้วยนะ กดไลค์ กด sub ด้วยนะคะ บาย